มานอนคืนหนึ่งพรุ่งนี้ออกมาดูวิวแล้วก็ออกไปเลย ตรงนี้คือชุมชนบ้านอีต่องนะครับ ที่เตาอบตเมืองปิล้อก ก็มีโฮมสเตย์ เยอะพอสมควร น้องหน่อย อีต่องโฮมสเตย์ นี่คือ จุดชมวิว จุดเนินเสาธงต้องเดินขึ้นบันได อีกนิดนึงอยู่ท่ามกลางหมอก ถึงแล้วครับ นี่คือผาชูธง ระหว่างไทยกับเมียนมา ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่ บนผาชูธง เขตแดนระหว่างไทยกับพม่านะครับ นี่คือธงชาติของเมียนมา คือธงชาติของไทย หลังจากล่างลงไปด้านนี้ก็ เป็นเมียนมาแล้ว ทางนี้ก็คือของประเทศไทย ตอนนี้กำลังอยู่บนผาชูธงเขตแดนระหว่างไทยกับพม่านะครับ อยู่บนอบต เมืองปิล้อก หมู่บ้านอีต่อง ตอนนี้กำลังจะลงจาก หมู่บ้านอีต่องนะครับ ที่อบตปิล้อกหรืออบตผีหลอก เมืองในหมอกของอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ก็ทางก็เยอะมากผ่านมาเขาก็เขียนบอกว่าสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้ง ก็คงจะไม่ค้างนะที่นี้มาวันนี้โชคดีมากตอนเช้ามาเจอแดด ตอนบ่ายมาเจอฝนฝนตกก็เจอหมอกสภาพอย่างนี้จนกว่าจะกลับลง ทองผาภูมิ